มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณป้าจอดรถกลางแดดท่าทางแปลกๆ ซูมดูชัดๆ แห่ชื่นชมกันทั้งถนนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า พิษณุโลกบ้านเรา เมื่อบังเอิญเห็นภาพที่ทำเอานับถือหัวใจคุณป้าท่านนี้เลยนะคะ โดยเจ้าของโพสต์เล่าว่าบังเอิญผ่านไปเห็นคุณป้าท่านหนึ่งจอดรถกลางแดด จากนั้นหยิบบางอย่างขึ้นมาจากพื้น สิ่งที่ว่าก็คือนกค่ะ นกที่นอนสลบอยู่ จากนั้นภาพที่ไม่น่าเชื่อสายตาก็เกิดขึ้น คุณป้าท่านนี้พยายามปั๊มหัวใจให้นก เพื่อช่วยเหลือชีวิตของมัน โดยเจ้าของโพสต์นะคะ ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผ่านไปเห็นตอนหกโมงเช้า เชิงสะพานเอกา คุณป้าท่านนี้จอดรถลงไปช่วยปั๊มหัวใจน้องนก คุณป้าจอดรถกลางแดดท่าทางแปลกๆ ซูมดูชัดๆ แห่ชื่นชมกันทั้งถนนเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ